สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมนายศักดิ์สิทธิ์คูณสวัสดิ์หัวหน้ากลุ่มสาระสุขศึกษาพละศึกษาโรงเรียนโชคชัยรังสิตวันนี้ผมจะขอนำทุกท่านมาที่โรงเรียนโชคชัยรังสิตคลองสามแห่งนี้ซึ่งจะนำทุกท่านมาชม การว่ายน้ำ ฟรีสไตล์ขอเชิญทุกท่านครับ
I remembered black skies, the lightning all around me. I remembered
เนื่องจากปัจจุบันนะครับในประเทศไทยของเรานะครับเด็กไทยมีสถิติจมน้ำบ่อยวันนี้เราจะขอนำทุกท่านมาสู่สระว่ายน้ำของโรงเรียนโชคชัยรังสิต ทางนี้ครับ ท่าแรกของท่าฟรีสไตล์นะครับผมจะนำทุกท่านมาดูการสอนว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์นะครับท่าแรกให้ทุกคนนั่งตรงขอบสระนะครับขาเหยียดตึงแล้วก็ปลายเท้างุ้มเตะขาให้แรงๆนะครับมาดูดังภาพดังนี้ครับ
Memory clean, let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth that lies.
สองนะครับขอให้นักเรียนนอนคว่ำหน้าเตะขาโดยให้ส่วนครึ่งลำตัวนะครับอยู่ใน สระว่ายน้ำดังภาพดังนี้นะครับ
There was nothing in sight but memories left abandoned. There was nowhere to hide, the ashes fell like snow, and the ground caved in between where we were standing.
ครับเมื่อนักเรียนเตะขาได้ชำนาญเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับ จับโฟมสั้นเตะขาลองอยู่ในสระว่ายน้ำลองทำดูตามภาพนี้นะครับ
To prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes, across this new divide.
In every loss, in every
ครับท่าต่อไปนะครับ เมื่อนักเรียนเตะขาโฟมสั้นได้แล้วนะครับ เมื่อชำนาญเสร็จแล้ว ให้นักเรียนทุกคนนะครับ จับโฟมยาวโดยการจับโฟมอยู่ท้ายโฟมนะครับ หน้าจมน้ำเตะขาสิบครั้งอยู่ในน้ำทำให้เกิดความชำนาญดังภาพดังต่อไปนี้ครับ
So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the floods cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth.
ครับเมื่อนักเรียนเกิดความชำนาญในการเตะขาโฟมยาวโดยการจับโฟมแล้ว ให้นักเรียนทุกคนนะครับ ลอง ปล่อยโฟมดูไม่ให้มีโฟมเลยนะครับ แล้วก็เตะขากลับไปกลับมาจนเกิดความชำนาญ ดังภาพต่อไปนี้ครับ
Across this new divide.
ครับเมื่อนักเรียนนะครับ เตะขาโฟมยาวนะครับ เกิดความชำนาญนะครับ แล้วก็ปล่อยโฟมเกิดความชำนาญได้แล้วนั้น ให้นักเรียนทุกคนนะครับ จับโฟมยาวหนึ่งแขน โดยให้อีกแขนหนึ่งแนบลำตัวไว้นะครับ อีกแขนข้างหนึ่งนะครับ จับโฟมเตะขาสิบครั้งแล้วขึ้นบิดหน้าหายใจหนึ่งครั้งทำตามภาพดังนี้นะครับ ครับเรียนได้เกิดความชำนาญในการจับโฟมมือข้างเดียวแล้วบิดหน้าหายใจได้แล้ว ให้นักเรียนลองปล่อยโฟม แบบดังภาพดังต่อไปนี้ดูนะครับ
Drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what
เมื่อนักเรียนปล่อยโฟมบิดหน้าหายใจได้แล้วนั้น ขอให้นักเรียนนะครับจับโฟมข้างเดียว หมุนแขน บิดหน้าหายใจ ลองทำดูครับ
So let mercy come and wash
เมื่อนักเรียนจับโฟมยาวบิดหน้าหายใจได้แล้วนะครับ ขอให้นักเรียนจับโฟมสองมือนะครับ โดยหมุนแขนข้างที่ยังไม่ถนัดก่อน แล้วก็ให้นักเรียนหมุนแขนข้างที่ตัวเองถนัด แล้วบิดหน้าหายใจเหมือนกับท่าฟรีสไตล์ในปัจจุบันนี้นะครับ ให้นักเรียนลองทำดูนะครับ และลองไปปฏิบัติจริงนะครับ ดังภาพต่อไปนี้นะครับ
I start again, and whatever pain may come, today this ends. I'm forgiving what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done.
เมื่อทุกคนนะครับได้ปฏิบัติตามแบบอย่างที่สอนไปแล้วนั้น นักเรียนลองทำซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญและนักเรียนก็จะ ว่ายน้ำฟรีสไตล์ได้นั่นเอง ขอขอบคุณครับ